วันนี้ตั้งใจนะคะ จากนะคะโดยตรงนะคะจากคุณวิรัตนะคะ ที่ติดต่อทางเพจมาว่า อ่าช่วยนะคะ มายกแม่ขึ้นได้ไหม หนูต้องมาทำการยกแม่ทุกคนขาขึ้นมาไว้ด้านบน ใต้หลังคาเฮ้ย แม่รับรู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่ แม่ หนูก็เอามาให้แม่แล้วนะแม่ แม่ก็มานะแม่นะ แม่ก็มาที่แม่มาได้นะแม่จ๋าแม่ชอบอันไหนแม่จ๋าแม่ชอบอันไหนสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนะนวลชาดวงจิตดวงวิญญาณของแม่ ทุกคนเนี่ยชุด ชุดสวยนะทุกคนนะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หนูเห็นตรงนี้ หนูเห็นผมยาว ยาวทุกคน ยาว เมตรสองเมตรเลยอะ อ่ะเดี๋ยวหนูพรมน้ำให้แม่ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูมาดูเลขทุกคนค่ะเดี๋ยว น้ำแดงไม่ขยับทุกคนค่ะ เฮ้ย เฮ้ย หา เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเชื่อไหมแม่สบายทองอะทาแป้งไม่ได้นะคะถ้าจะใช้แป้งต้องเป็นแป้งน้ำอบเท่านั้นหนูเคยใช้แป้งกระป๋องแล้ว แม่กลิ้งเข้าหาเลยแล้วสั่นตลอดทั้งทั้งท่อนเลยค่ะ เฮ้ย ทุกคน คนเหมือนชุดขยับอะ ใช่ไหม เฮ้ย หนูบอกแล้วทุกคนค่ะแม่เขา ไม่ชอบ ไม่ชอบกระดาษทุกคน แม่สื่อสารได้เลยจ้าว่าแม่ชอบแป้งใช่ไหม หืม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว วางขวดก่อน ค่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นดูเลขกันนะคะกับอีกรอบใหม่นะรอบนี้หนูขอแก้บนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลขกันและหนูทำนี่นะคะเอาแม่ขึ้นมาไว้ในร่มแล้วทุกคนนี่ ใต้หลังคา ไปสาธุขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะไลฟ์นี้นะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ มา แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคนะคะทุกคนคะสาธุสาธุดวงจิตดวงวิญญาณ ให้หนูขยับก่อน มาใครนะคะที่สนับสนุนเพจนะคะ กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะสนับสนุนการเดินทางของเพจนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะให้แม่เปิดตาให้เขานะคะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ขอให้คนนะคะ ที่ช่วยค่าเดินทางเพจสนับสนุนเพจ ให้เขาเห็นนะแม่นะให้เขาถูกนะแม่นะ เดี๋ยวหนูเอาพวงมาลัยไว้นี่ดีกว่าทุกคน นี่นะพวงมา อ่ะ เฮ้ยอะไรวะ มา เอาแม่ตรงไหนเลขอยู่ตรงไหนเอาเลยแม่ แม่จ๋า ถ้าแม่แรงจริง แม่เปิดนะเปิดเลขให้เขาเห็นนะแม่นะ เฮ้ย เฮ้ย เลขอยู่ทางนี้เหรอจ๊ะแม่ เอาเอาเลขอยู่ทางนี้กับทางนี้ ตรงไหนแม่แม่ เดี๋ยวดูหาให้เขาก่อน เดี๋ยวนะแม่นะ เลขอะไรวะเนี่ย หนูซูมนี่ใช้ iPhone ซูมทุกคน ไม่รู้หนูไม่รู้แม่ทุกคนเดี๋ยว โอ๊ยหนูปวดหลัง เนี่ยทุกคนหนูหนูเห็นเลขตรงนี้ค่ะ หนูเห็นเลขตรงนี้ ที่หนูเห็นนะเอาที่หนูเห็นนะคะ ทุกคนคะ หนูเห็นเลขเก้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้หนูเห็นเป็นเลขเก้านะคะ ตัวนี้นะหนูเห็นเป็นเลขเก้าค่ะ ตัวเนี้ย ตัวนี้หนูไม่แน่ใจอะมันตา เนี่ยตัวเนี้ยหนูไม่แน่ใจทุกคน นี่ หนูเห็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งทุกคนคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนูเห็นตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งทุกคนคะ ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ทุกคนคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ capture หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ capture เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวโอ๊ยหนูปวดหลัง นะ แล้วแต่ดวงนะคะ เน้นหนูเห็นเลขเก้าค่ะ ที่หนูเห็นเต็งๆเลยนะคะหนูเห็นเลขเก้าค่ะ จากที่หนูเห็นนะทุกคนค่ะหนูเห็นตัวเนี้ยเลขเก้าค่ะ เนี่ยหนูเห็นตรงนี้คือเลขเก้าค่ะแล้วก็ตัวนี้หนูไม่แน่ใจ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ทุกคนคะ ทุกคน เดี๋ยวหนูขอจบไลฟ์ก่อนนะคะเนื่องจากว่าอยู่ดีมือถือดับไปอีกแล้วนะคะ ก็ หนูขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะทุกคนคะก็ขอให้ทุกคนที่สนับสนุนการเดินทางเพจขอให้ทุกคนที่สนับสนุน